77.1 เดี๋ยวเราก็จะทำการ เช็คดูนะฮะว่าฝาสูบหรือประเก็นฝาสูบอันนี้มีปัญหารั่วหรือเปล่า โดยการใช้นี่ครับน้ำยาเช็คนะฮะ leak check นะครับ เช็คคาร์บอนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำการ อุดอันนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็ เอานี้เสียบ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปนะฮะน้ำยาสีฟ้านะครับถ้าเปลี่ยนเป็นเหลืองหรือเขียวก็ มีโอกาสที่เครื่องตัวนี้จะประเก็นฝาสูบรั่วนะฮะเพราะตอนนี้มีน้ำดันหน่อยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำยานี่เข้าไปเดี๋ยวเราก็จะอุดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนของสีนะครับ เป็นการเช็คคาร์บอนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องก่อน ก็เดี๋ยวเราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ1 นาทีนะครับ ให้เวลามันอีกหน่อย ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะย้ายจากการที่มาวัดที่ฝาหม้อน้ำนะฮะมาเป็นวัดที่ ท่อระบายหม้อพักน้ำแทนนะครับเพราะ ฝาหม้อน้ำเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันดันแรงมากมันจะทำให้ น้ำยาเนี่ยกระเด็นออกมาหมดเลยก็จะหาที่แรงดันน้อยหน่อยนะฮะก็คือ ท่อนี้ มันจะค่อยๆออก นะครับเราก็วัดจากหม้อพักน้ำก็จะดันเบาหน่อย ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับแต่ก็ น้ำยาก็จะกระเด็นไปไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะผูกไว้อย่างนี้เลยนะฮะดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ7 นาทีแล้วนะฮะก็ เป็นแค่สีประมาณนี้เอง ถ้ามันรั่วจัดๆเลยมันจะเป็นสีเหลืองเลยฮะ ก็ถ้าสีประมาณนี้ มันก็ยังไม่รั่วหรอกครับ สำหรับประเก็นนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะฮะว่าถ้า มันรั่วจัดๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของน้ำยาเคมีตัวนี้จะเป็นยังไง เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำการ ทดสอบนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ น้ำยา เขาเรียกว่าอะไรอะ carbon test ก็คือ test ฝาสูบว่าถ้าฝาสูบรั่วเนี่ยมันก็จะมีก๊าซคาร์บอนเข้ามาในหม้อน้ำนะฮะไอ้พวกที่หม้อน้ำดันหม้อน้ำเดือดนะครับก็ใช้ตัวนี้ลองได้นะฮะว่าที่ดันมาน่ะมันเป็นแรงดันทั่วไป ตามปกติของหม้อน้ำที่มีความร้อนแล้วก็ pressure มันจะสูงขึ้นนะฮะหรือว่าเป็นแรงดันที่ รั่วมาจาก ภายในกระบอกสูบจากการจุดระเบิดนะครับถ้ารั่วจาก ในกระบอกสูบจากการจุดระเบิดเนี่ยมันจะมีคาร์บอนเล็ดลอดเข้ามาในหม้อน้ำนะฮะเราก็ใช้น้ำยาสีฟ้าเนี่ยครับตรวจจับเข้าไปนะครับปักเข้าไป เวลา น้ำยาตัวนี้เจอ คาร์บอน เจอก๊าซคาร์บอนนะฮะมันจะเปลี่ยนเป็นออกสีเหลืองนะครับเป็นสีฟ้าเนี่ยแปลว่ามันอยู่ในสถานะปกตินะฮะเป็นออกซิเจนทั่วไปนะครับก็เมื่อกี้ test คันนี้แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ ก็ผม test นานเลยล่ะก็มีเป็นหลายสิบนาทีนะฮะก็ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆก็ยังไม่เหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะว่าถ้ามันเจอคาร์บอนเนี่ยมันจะเป็นออกสีเหลือง มันจะเป็นยังไง ผมจะเอาคาร์บอนจากการลมหายใจของผมนะฮะเป่าเข้าไปในนี้เลย ดูนะครับตอนนี้เป็นสีนี้นะฮะออกฟ้าๆปกตินะเดี๋ยวผมเป่าให้ดูเลย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เอาใกล้ๆกันนะ เห็นไหมครับ น้ำยาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้นะฮะถ้าเจอคาร์บอนนะครับก๊าซคาร์บอนนะฮะก็คือจากลมหายใจออกของผมนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดด้วยว่า ถ้ามัน เจอกับออกซิเจนเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทำยังไงผมก็จะใช้ ปั๊มลมของผมเนี่ยค่อยๆเป่าเข้าไป มันเป็นออกซิเจนที่ดูดเข้าไปเก็บในถังนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ลมจากปั๊มลมผมนะครับ เห็นไหมฮะเริ่มละ เริ่มกลับเป็นสีเดิมแล้วครับสีฟ้า เห็นไหมครับ นี่ครับ หรือว่าถ้าเป่าอีกรอบอ่ะผมลองให้ดูเลยน้ำยาตัวเดิมเนี่ยกลับไปกลับมานะฮะเพราะน้ำยาตัวนี้มัน นำมาใช้ใหม่ได้หรือว่า reuse นะครับ เป่าให้ดูอีกที เห็นไหมครับ ทำกลับมา เป็นสีฟ้าอีกทีหนึ่งก็คือ อัดออกซิเจนเข้าไป ผมใช้ปากเป่าเลยนะไม่ว่ากันนะเป็นการเทสให้ดูแบบเร็วๆนะเพราะไม่รู้ ขี้เกียจเอามันไปจ่อปลายท่อเสียนะ เห็นไหมครับ อันเนี้ย เป็นการทดลอง ให้ดูว่าน้ำยาตัวเนี้ยมันตรวจจับก๊าซคาร์บอนได้จริงก็น้ำยาเนี้ยก็คือไอ้ที่ผมถอดมาจากรถอันเมื่อกี้เลย ยังไม่ได้เติมใหม่เลยตอนซื้อมามันก็จะเป็น แพ็กเกจประมาณนี้นะน้ำยา1ขวดเล็กๆกับ ชุดไอ้กระเป๋าเนี่ยกระเป๋า2กระเป๋านะเพื่อมาพักแรงดันแล้วก็ให้น้ำยามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้ก๊าซเนี่ยวิ่งผ่านน้ำเพื่อให้มันตรวจจับก๊าซนะครับ ก็น้ำยาเนี่ยมันใช้งานได้จริงแหละแต่การเทสจริงเนี่ย เราก็ต้องดูความเหมาะสมนะฮะเกี่ยวกับระบบในตัวรถนะฮะว่าระบบในตัวรถเนี่ยมันแรงดันสูงไหมตอนมันร้อนเนี่ยถ้ามันร้อนมากเราจะต้องหาจุดที่มันไม่ดันจนไอ้น้ำยาพวกนี้กระจายนะครับ ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีชุดใหญ่กว่านี้นะแต่ผมสำหรับผมอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้มากขนาดนั้นนะผมก็เลยซื้อชุดเล็กๆมา เอามาใช้ที่อู่ผมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตัวเช็ค ฝาสูบรั่วนะฮะ เช็ค carbon leak นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ